วันนี้มากับ menu overnightoats และก็พิเศษตรงที่ yogurt ที่เรานำมาใช้วันนี้ก็จะเป็น yogurt homemade ที่เราทำเอง เพื่อนๆที่สนใจวิธีการทำ yogurt ก็ติดตามไปพร้อมๆกันเลย เราใช้นมสด 1 ลิตรนะคะ แล้วก็ใช้หัวเชื้อวันนี้ใช้เป็นยี่ห้อเมจิสูตรธรรมชาติ ก็เทนม 1 ลิตรลงไปนะคะ แล้วก็ต้มให้เขาเดือด ในระหว่างที่ต้มเนี่ยเราก็จะคนไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าถ้าไม่คนเนี่ยเดี๋ยวตัวนมเขาก็จะติดกับหม้อได้ ก่อนหน้านี้เราก็ได้ทำ yogurt เนี่ยโดยใช้หัวเชื้อของโยริดา yogurt ก็วันนี้ก็ลองเปลี่ยนยี่ห้อมาเป็นของตัวเมจิรสธรรมชาติดูบ้าง เพื่อนๆที่ชอบ yogurt แบบไหนก็ใช้ได้ตามสบายเลยนะ แต่ว่าถ้าเป็น รสธรรมชาติเนี่ยมันก็จะสามารถนำมา ปรุงต่อได้ง่ายกว่า ไม่ว่าจะใส่กับผลไม้หรือว่าอย่างที่เราเอามาทำกับข้าวโอ๊ตแบบนี้มันก็จะรับประทานง่าย พอเราคนจนเขาเดือดจนเขาได้ที่แล้วใช่ไหม เราก็จะมา พักเขาใส่ในภาชนะที่เราเตรียมไว้ ขั้นตอนนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่จะทำให้อุณหภูมิเขาลดลง ให้ได้อุณหภูมิประมาณ 40-45 องศา ถ้าบ้านใครที่มี ตัวเทอร์โมมิเตอร์สำหรับวัดก็ใช้ได้เลยนะง่ายมาก แต่ถ้าใครที่ไม่มีก็ให้ใช้ มือทั้งสองข้างเนี่ยแตะไปที่ภาชนะ ลองนับ 1-10 ถ้าเราทนได้ ตัวเนี้ยก็จะเป็นการบอกเราแล้วว่ามันอุ่นพอที่จุลินทรีย์หรือมีชีวิตที่อยู่ใน yogurt เนี่ยเขาจะสามารถเจริญเติบโตต่อได้ ถ้ามันร้อนเกินไปอ่ะเดี๋ยวตัวจุลินทรีย์เขาจะตายหมด พอเราเติมหัวเชื้อ yogurt ลงไปอ่ะวันนี้เราใช้เป็น 2 ช้อนพูนๆก็พอนะ ใส่เข้าไปแล้วก็คนส่วนผสมให้เข้ากันดี ไม่มีก้อนตกตะกอนอะไรแบบนี้นะ นำนมกับ yogurt ที่เราได้ทำไว้อ่ะมาใส่ในภาชนะ ภาชนะที่เราใช้วันนี้ก็จะมีทั้งแบบแก้วกับเป็นตัวนี้เลย มันก็ค่อนข้างหนาแบบนี้มันก็ทำได้นะเพื่อนๆ เด้งๆ สวยๆ เนื้อเนียนๆ แบบนี้เลย ก็จะพักเขาไว้ ใน ที่ที่อุณหภูมิปกติอุณหภูมิห้องประมาณ 1 คืน อาจจะประมาณ 8 ชั่วโมงก็ได้ แล้วก็ใช้ผ้ามาคลุมเขาไว้ด้วย เพื่อรักษาอุณหภูมิ พอผ่านไปคืนนึงเราก็จะนำเขาเข้าตู้เย็นไว้นะ พอเข้าตู้เย็นไว้เนี่ย yogurt เขาก็จะเซ็ตตัวแบบนี้เลย เพื่อนๆจะเห็นว่ามันจะมีน้ำ เห็นไหม มันจะมีน้ำ เหลวๆอยู่ น้ำตัวนี้ก็คือ น้ำเวย์ กรณีที่เราต้องการทาน yogurt ก็คือสามารถทานได้ตอนนี้เลย แต่หากเพื่อนๆต้องการรับประทานเป็นลักษณะแน่นๆกลีก yogurt แบบเนี้ย ก็สามารถนำผ้าขาวบาง มากรองให้น้ำเวย์ตัวเนี้ย เขาออกมันก็จะได้ yogurt เนื้อที่แน่นมากขึ้น คราวนี้พอเราได้ yogurt มาแบบนี้เราก็จะนำมาประกอบอาหาร อย่างวันนี้ที่เราเตรียมมาก็จะเป็น menu overnightoats อย่างที่บอกไปใช่ไหม เราใช้ตัว โอ๊ตเป็นแบบ โรโอ๊ตแบบนี้นะ มันผ่านการแปรรูปน้อย ก็จะดีต่อสุขภาพ จริงๆมันมีแบบที่เป็น เม็ดเหมือนเม็ดข้าวสารเลยนะ แต่ว่าคิดว่าน่าสนใจ ไว้ถ้าสะดวกก็จะหามาลองเหมือนกัน สำหรับเราแค่2ช้อนแบบเนี้ย 2ช้อนโต๊ะพูนๆเนี่ยก็อิ่มแล้ว ตัวนี้จะเป็น เม็ดแมงลัก เพื่อนๆที่ทานเมล็ดเจียก็ใช้เมล็ดเจียได้นะ ก็เดี๋ยวเขาก็จะไป ดูดตัว น้ำนมให้ตัวเองพอง มันต้องพองเต็มที่นะเพื่อนๆ เดี๋ยวถ้า ไม่เต็มที่แล้วเดี๋ยวทานไปมันจะท้องอืด menu โอ๊ตมิลเนี่ยมันก็คือแหล่งรวมของอาหารที่มีประโยชน์อะวันนี้เราใช้ตัวนมถั่วเหลืองสูตรที่ไม่เติมน้ำตาลทราย ก็เทไปประมาณ ครึ่งกล่อง ประมาณนี้ แล้วก็จะเติมงาดำไปด้วย ก็เมล็ดมะม่วงหิมพานต์อบ จริงๆอ่ะบางอย่างอาจจะไม่ต้องใส่ตอนนี้ก็ได้นะ ไปใส่ตอนเช้าก็ได้ แต่ว่า เอาง่ายเข้าไว้ก็ เตรียมตอนนี้ก็ใส่ตอนนี้ไปให้หมดเลยละกัน ส่วนตัวผลไม้เพื่อนๆชอบผลไม้แบบไหนก็ใช้ได้เลยนะ เป็นกล้วยเป็นอะไรแบบเนี้ย ก็ได้แล้วว่ากล้วยก็โอเค แต่ว่าวันนี้มีเป็น แอปเปิ้ลพยายามหั่นเป็นชิ้นพอดีคำ บางคนอาจจะใช้เป็นอะโวคาโดหรือเป็น กีวีอะไรเงี้ย ก็ได้หมดนะเพื่อนๆ มาถึงพระเอกของเราก็จะเป็น yogurt homemade ตัวนี้ จะใส่ไปประมาณ2ช้อนโต๊ะ โอ้เยอะมากเกือบเต็มแก้วเนี่ย เพื่อนๆสามารถใช้ภาชนะตัวอื่นก็ได้นะที่แบบเพื่อนๆสะดวก เป็นที่มันมีฝาปิดหน่อยก็ดี ส่วนเราใช้แก้วกาแฟที่เราเพิ่งจะทานหมดไปวันนี้นี่แหละ มันมีข้อดีตรงที่ว่าเราสามารถใส่ ไว้ในแก้วเก็บอุณหภูมิอีกทีหนึ่งได้ ตอนนี้เราก็จะนำเขาไปแช่ตู้เย็นกัน